สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับผม กับการทำการวันที่ 2 ของเราครับ วันนี้กับทีมงานสุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับ พิกัดที่บ้านจะเนียงครับ ตำบลสูงเนินครับผม ตำบลสูงเนิน อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม กับการทำงานวันที่ 2 ของเรา กับฝีมือ control ครับ วันนี้กับอาจารย์ปลั๊กสายโหดครับผม สายหลอนสายโหดครับ อาจารย์ปลั๊กครับ วันนี้ มา control เจ้า SK200 SM ครับผม นี่ฮะ อาจารย์ปลั๊กก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับ ฝีมือ ทักษะทำงานใช้ได้ครับ วันนี้ทีมงานของเราอาจารย์เจตเรซซิ่งครับ ติดธุระนิดหน่อยครับ ก็เลยได้อาจารย์ปลั๊กมา control แทนครับวันนี้ กับการ clearing ดินครับผม กับโมเดล 3 ไร่ครับ พิกัดที่บ้านจะเนียงครับ อันนี้เป็นบ่อแรกครับผมเนี่ยฮะ อันนี้เป็นบ่อที่ 1 ครับผม แล้วก็บ่อที่ 2 อยู่ฝั่งนู้นครับ โคกจะอยู่ตรงนี้ครับผม กับตรงเนี่ย ดังที่ clearing ครับผม เพราะว่าเราจะโยนดินตรงนี้นะครับ clearing ตรงนี้เป็นโคกครับผม โอ้โห ก็จะโยนมาตรงนี้ครับ เป็นเจ้าของเป็นที่โคกครับ นี่ฮะ ก็จะได้เอาดินชั้นที่ 2 ขึ้นมาแปะแทนครับ ก็เลยดึงดินมา clearing ฝั่งนี้ก่อนครับผม นี่ฮะ ดินชั้นบนเป็นดินร่วนปนทรายดินนุ่มครับผม แต่ว่าชั้นล่างลงไปอยู่ที่เกือบ 2 เมตรนี่จะเป็นดินเหนียวครับผม นี่ครับท่านเจ้าของแปลงก็ นี่ฮะ โอ้ สวยครับ ตรงนี้ถ้าเป็นโคกที่ใช้ได้เลยครับเนาะ แล้วก็พื้นที่ของท่านก็เก็บเตรียมรอเพื่อโครงการนี้โดยเฉพาะครับผม จริงๆแล้วทีมงานของเราขับรถเป็นทุกคนครับอย่างอาจารย์ปลั๊กนี่คือไม่ธรรมดาอาจารย์ปลั๊กสายโหดนี่คือไม่ธรรมดาครับฝีมือใช้ได้ครับผมเนาะก็คือว่า ทำได้ทุกอย่างแล้วครับทำได้ทุกอย่าง เลยพาเพื่อนมาชมผลงานของพวกเราวันนี้กับทีมงานสุนัขขุดโคกน้องนา กับเจ้า SK 200 SM ครับ เคลียร์ริ่งพื้นที่ครับผม แต่ไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้เท่าไหร่ครับเพราะว่า ยังสยองสยองกันอยู่ครับผมเนี่ย ให้เอาดินร่วนปนทรายไว้ฝั่งนี้ครับเป็นถนนครับมันจะได้ไม่เฉอะแฉะครับผม วันนี้อาจารย์เจตลาครับมีธุระนิดหน่อยครับแล้วก็ให้อาจารย์ปลั๊กขึ้นแทนครับ อยากให้น้องๆฝึกฝนในการทำงานครับเนาะคือขับเป็นก็จริงครับแต่ต้องมีประสบการณ์เรื่องการขุดโคกหนองนาด้วยครับมันถึงจะคล่องตัวครับเนี่ย เรื่องทอยดินเรื่อง การโยนดินการเคลียร์ริ่งดินไม่มีปัญหาครับเพราะว่าน้องๆทำเป็นทุกคนครับทีมงานของเราเป็นได้ทั้งช่างเป็นได้ทั้ง คนขับแมคโครครับ แล้วก็เข้าใจงานเรื่องแบบเรื่องอะไรครับผมทำได้หมดครับ แต่ก็อาจยังไม่คล่องหรือว่า ธรรมดาครับเมียใครก็เมียใครนะครับเนาะอย่าง อาจารย์เจตนี่คือขับทุกวันครับ ขับทุกวันลูกทุกวัน แต่อาจารย์ปลั๊กก็ไม่ได้เคยคุ้นในการขับครับเนาะ ก็ธรรมดาครับ แต่ปลั๊กนี่ก็ทำได้ทุกอย่างครับอาจารย์ปลั๊กทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วครับผมเนาะ นี่ฮะเรามาอยู่ในร่มครับ นี่ธรรมดาถ้าที่ไหนครับ อย่างอาจารย์ไม้สายลูกของเราก็ถือว่าเก่งแล้วครับอยู่กับทีมงานสำหรับขุดโคกหนองนาก็ ขับเจ้าคูโบต้าถือว่าขั้นเทพเลยครับผม อาจารย์ไม้ถือว่าขั้นเทพนะครับทำงาน ถือว่าฝีมือขนาดนั้นคือไม่เป็นรองใครแน่นอนครับเรื่องการแต่ง slope แต่งคันครับ นี่ก็ ปีหน้าเพราะว่า ต้องหารถมาเพิ่มครับให้ทีมงานน้องๆทุกคนได้เป็นงานเนาะศึกษาเรียนรู้ได้มีอาชีพของตัวเองครับ ดีไม่ดีก็ได้ออกรถคนละคันคนละคันมาทำงานกันด้วยกันช่วยกันเนาะ อย่าเอาดินร่วนปนทรายเลยครับ เพื่อที่จะทำถนนครับ มันจะเป็นทำทางได้ดีกว่า มันจะไม่ เหมือนกับว่ามันจะไม่ติดล้อครับ มันจะนิ่มนะครับเนาะ มันจะเวลาฝนตกลงมามันก็จะใช้ได้เลย ก็ฝากผลงานด้วยนะครับ ทีมงานสุรัตน์รถขุดโคกหนองนา แล้วก็ทีมงานคนขับมืออาชีพครับเนาะ ทีมงานของพวกเราครับ ทำทุกคนทำได้ทุกคนครับ ไม่อยากให้เสียเวลาครับ ถึงโชเฟอร์คนไหนหยุดคนนั้นก็สำรองได้หมดครับผม ทำได้หมดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานสุรัตน์รถขุดโคกหนองนาด้วยครับเนาะ ทีมงานรถขุดมืออาชีพครับ ทีมงานปั้นโคกหนองนา ทีมงานของพวกเราก็ทำโคกหนองนาทุกอย่างครับ ทำทุกอย่างครับผม เรื่องของการขุดดินเคลียร์ ขอโทษครับ ขุดดิน เคลียร์ริ่งดินครับผม ขุดห้วยหนองคลองบึง หรือว่างานที่ถนัดของเราก็คือโคกหนองนาโมเดล ตอนนี้คือเป็นงานที่ยากสำหรับ หจก. หลายๆ ท่าน แล้วก็ทีมรถขุดหลายๆ ท่านครับ แต่ของพวกเราไม่มีปัญหาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ให้เป็นกำลังใจกับคนทำ YouTube ครับผมเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ